จ้า สวัสดีพี่น้องทุกคนเนาะจ้ะ วันนี้มาพบพ้อกับน้ำฝนอีกเช่นเคยพี่น้อง มื้อนี้ลุยงานสองคันเลยพี่น้อง เสี่ยหนึ่งกับเสี่ยมืดเนาะจ้ะ ลุยงานสองคันเลยพี่น้องมื้อนี้ ถ้ามันย้อนแสงจั่งใดหรือว่ากล้องสั่นก็ขออภัยในเด้อจ้ะ เพราะว่ามื้อนี้น้ำฝนก็บ่ได้เอาขากล้องมาจ้ะ เร่งด่วนอีหลีล่ะพี่น้อง ได้ยินว่าเสี่ยมืดโทรมาว่ารถติดก็เลย ออกมาเลยจ้ะ ฟังเสียงรถเสี่ยมืดโลดพี่น้อง ลุยสองคันรถพี่น้องมันจังเลี้ยวไว เอ่อส่วนหน่อยก็ส่วนสิได้ถ่ายคลิปเสี่ยมืดเนาะพี่น้องเพราะว่า ก็บ่ค่อยออกงานนำกันปานใดพี่น้องเพราะว่า แปลง ไร่ของทางน้ำฝนก็ เช่าหม้องหนึ่งเนาะจ้ะเลาก็เช่าอีกทางหนึ่งเนาะจ้ะ มันก็เลยบ่ค่อยได้ไปนำกันปานใดพี่น้องนอกจากเรา รถติดหล่มหรือว่านี่เนาะจ้ะจั่งสิได้ไป ไถนำกันเนาะจ้ะ อ่าเสี่ยหนึ่งก็มารับจ็อบแล้วจ้ะ ไถนำกันกับเสี่ยมืดนี่แหละพี่น้อง ไถคนละส่วนกับเสี่ยมืดพี่น้อง อ่าฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้ำฝนเฮ็ดคลิป ต่อๆไปในเด้อพี่น้อง น้ำฝนก็ขอขอบพระคุณพี่น้องหลายๆเนาะจ้ะผู้ที่ เข้ามาติดตามใหม่ติดตามเก่าเนาะจ้ะ ที่กดไลค์กดแชร์ให้น้ำฝนเนาะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้น้ำฝนขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะจ้ะ ลาพี่น้องไปแล้วจ้า